วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมเจ้าพระยา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยนายชัชชาติกล่าวว่า ได้เน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสในการจัดการเลือกตั้ง โดยเฉพาะการเลือกตั้งล่วงหน้า มอบหมายให้พลตำรวจเอกอดิศงามจิตสุขศรีที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นผู้ดูแลด้านความปลอดภัย การรักษาบัตรเลือกตั้ง ตั้งแต่รับบัตรมาจากกกตและการเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว โดยมีเทคโนโลยีป้องกันไม่ให้มีใครเข้าออกห้องที่เก็บรักษาบัตร หากมีใครไปยุ่งหรือขยับกล่องลงคะแนนก็จะมีสัญญาณเตือนทันที รวมถึงมีการถ่ายทอดสดผ่านกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนได้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนบัตรลงคะแนนได้เด็ดขาด นายชัชชาติกล่าวต่อว่าสำหรับในวันเลือกตั้งได้มอบให้นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายต่อศักดิ์โชติมงคล ประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ดูแลเรื่องความโปร่งใสในการนับคะแนน โดยในปีนี้กรุงเทพมหานครจะนำระบบ เอ ไอ มาใช้ในการนับคะแนน โดยจะใช้ภาพถ่ายกระดานนับคะแนนณหน่วยเลือกตั้ง ส่งเข้ามายังศูนย์รวมการนับคะแนนของเขต และให้ระบบ เอ ไอ ทำการประมวลผลออกมาเป็นตัวเลข จะทำการนับคะแนนรวดเร็วขึ้นและถูกต้อง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการทดลองการใช้งาน หากระบบสามารถใช้ได้แล้วก็จะนำระบบนี้ไปเสนอต่อกกต.เพื่ออนุมัติในการใช้งาน ทั้งนี้การใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการนับคะแนน จะช่วยป้องกันปัญหาบัตรเขย่งให้จำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์ตรงกับบัตรลงคะแนน นอกจากนี้ยังได้กำชับไปถึงเรื่องการอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งให้กับผู้พิการที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งล่วงหน้าและวันเลือกตั้ง โดยให้เจ้าหน้าที่ทำตามขั้นตอนและตามระเบียบที่กำหนดไว้ ซึ่งกรุงเทพมหานครได้มีการเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว